สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่อง Kik Boy Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ EP นี้นะคะก็จะพาทุกคนมาอยู่กันที่วัดศรีกะอาง จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอบ้านนานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับชมกันนะคะ ว่าจะสวยงามมากแค่ไหนนะ การเดินทางของเรานะคะของกิ๊กกับบอยนะคะ วันนี้เรามากันแบบชิลๆกับบรรยากาศภูเขารายรอบนะคะทุกคน เส้นทางตรงนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ ทุกคนว่ามีวัดที่สวยงามมากขนาดไหนนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปรับชมขึ้นเขาด้วยนะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะ ก็จะมีพระชินราชจำลองนะคะ องค์สีขาวใหญ่มากนะทุกคน แล้วก็จะพาชมทิวทัศน์ทิวเขาด้วยนะ กับบรรยากาศนะคะข้างทาง สดชื่นมากนะคะ มาทางนี้อำเภอบ้านนานะทุกคน ส่วนมากผู้คนจะไปแต่นครนายกฝั่งที่ตรงเขื่อนขุนด่านนะคะ ที่ดังๆ แต่ตรงนี้เหมือนไม่ค่อยมีคนรู้จักนะคะทุกคน ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นน้ำตกศรีกะอางนะคะ ส่วนด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นวัดนะคะ แล้วก็จะมีผานางดำนะคะ พระพุทธพิชิตมารหรือว่าต่างๆเนี่ยต้องขึ้นไปด้านบนนี้นะคะ คือต้องขึ้นเขาไปนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ พาชมด้านล่างก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ว่าสวยมากแค่ไหนนะคะ ด้านล่างก็จะประมาณนี้นะทุกคน ซึ่งมีพระพุทธรูปนะคะต่างๆ อยู่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ คือเป็นวัดที่ที่จริงแล้วสร้างมาสวยนะ แต่ว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน แต่ดูจากข้างหลังกิ๊กนะคะ ก็ประมาณว่าปล่อยให้ทรุดโทรมนะคะ เก่า แต่ก็แปลกนะคะ ทุกคน เป็นวัดที่ทั้งสวยทั้งใหญ่ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่หรือแม้แต่พระนะคะ พระก็มีแค่ไม่กี่รูปนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนทรุดโทรมเป็นอย่างมากนะคะ แต่พระชินราชองค์จำลองนะคะ องค์ใหญ่ทางด้านหน้าเรานะคะ ก็ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมนะคะทุกคน เป็นวัดที่ไม่ได้เรี่ยไรเงินนะคะทุกคน ซึ่งที่นี่ก็ได้จัดกฐินด้วยนะทุกคน ในเมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมานะคะ เพื่อที่จะบำรุงวัดนะคะ เพราะว่าซึ่งด้านล่างเนี้ยค่ะ คือผุพังจนหมดแล้วนะคะทุกคน พระสามพุทธลักษณ์มุนีโลกนาถ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะทุกคน พระชินราชองค์จำลององค์ใหญ่มากนะคะ บรรยากาศก็
ไปไหนอีกอะ
ร่มรื่นและก็เย็นมากนะคะทุกคน
ไหน
ซึ่งบนเขาเนี้ยลมจะเย็นมากนะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนหลังจากตรงนี้นะคะ ก็จะพาขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปไหว้พระศิวลึงแล้วก็โบสถ์เก่าด้านบนนะทุกคน ก็มีหลายอย่างนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขับรถขึ้นไปด้านบนกันต่อนะคะทุกคน แล้วก็เราจะไปพิชิตผานางดำกันด้วยนะ จากในเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ
อืม คน อ่างทรุดโทรมจาก
ก็ตำบล
การบูรณะหลายปีต้อง
เขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ก็ได้จัด
ใหญ่
เนื่องจากวัดนะคะ
ทั้ง
ทรุดโทรม
ที่มีโอกาส
จากเป็นเวลามาหลายปีนะคะจึงต้องบูรณะขึ้นมาใหม่ตั้งแต่เรื่องของน้ำไฟนะคะทุกคน
บูชา นี่ ทาง
ดูจากภาพนะคะ คือผุ
ทรง
พัง
พังเป็นมากเลย
ไปจนเกือบหมดแล้วนะทุกคน
นะคะก็มาได้ที่นี่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชื่อบัญชีนะคะ ของวัดศรีกะอางนะ ติดต่อสอบถามได้ที่พระมหาอนุชัยได้เลยนะคะ ตามป้ายนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปด้านบนแล้วก็ชมโบสถ์เก่ากันเลยนะคะทุกคน
นะเป็นว่าเจ้าแม่กวนอิมนะทุกคนเป็นตรงนี้
ถึงแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไป
กราบสักการะบูชาของท่าน
ดูข้างในนะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเก่าแก่มานานมากกว่าหลายปีแล้วนะตรงเนี้ย
ค่ะ ช็อตฟิลมาก
แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะทุกคน
กันที่โบสถ์เก่านะ
เนี่ย
นี่
สร้างขึ้นมาแต่ว่า
ดูภาพบรรยากาศ เราอยู่ทั้งเขาเลยนะแรก
ไม่มีพระอยู่นะคะ
มาชม
ก็แปลกแล้วก็งงนะคะ
โบสถ์เก่า
แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยทราบด้วยนะคะที่นี่
คนมันเป็นโบสถ์เก่า
นี่นะคะบรรยากาศรอบๆก็เป็น
เลย สมัยไหนเนี่ยเก่ามาก
ป่าหมดเลยนะทุกคน
ดูดิภายในรอบๆโบสถ์อะ
เนี่ย แล้วก็มีความทรุดโทรม กัดกร่อนของน้ำนะทุกคน ด้านในโบสถ์นะคะ ก็จาก ประวัตินะคะ ก็ด้านในโบสถ์นี้นะคะ ก็จะ สร้างมาจาก จาน นะคะ หรือว่าอุปกรณ์กระเบื้องของในสมัยก่อนนะทุกคน ซึ่งมีชาวบ้านนำมาถวายนะคะ ทางวัดก็ได้สร้าง ขึ้นมา จากถ้วยชามของชาวบ้านนะคะทุกคน แต่ที่นี่นะคะก็คือไม่ได้เรี่ยไรเงินเนาะ มันก็
นี่นะ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่า ยังไม่มีคนรู้จักเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ดังมากเท่าไหร่
ผาเป็น
เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปทางด้านนี้นะคะ
เขานะทุกคน
ก็จะมี
เดินไปแบบยาวๆเถอะค่ะ
พระศรีวลีนะคะซึ่ง
จะบอกว่ายุงเยอะมากนะทุกคน
เป็น
ใครที่ชอบ
ป่านะคะทุกคน
สายทำบุญเรียนเชิญมาได้นะคะ
อยากบอกว่ายุงเยอะมากนะคะทุกคน ก็ใครที่มาก็ทายากันยุงมาด้วยนะคะทุกคน
เยอะมากนะทุกคน
เพราะตอนนี้นะคะกิ๊กก็โดนกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เขานะ นี่ สวยมาก
เป็นป่าชุมนะทุกคน ยุงก็เลยเยอะ
เขานะ
แล้วก็มีน้ำขังจาก
ต้องระวังนิดนึงนะทุกคน
ฝนตกด้วยนะ ทางด้านหลังกิ๊กนะคะ ก็จะเป็น ผานางดำนะทุกคน ซึ่งต้องขึ้นไปอีกทางด้านหนึ่งนะคะ
ศรีวลีอยู่ นะ พระศรีวลี
สวยงามมากนะคะทุกคน พระศรีวลี ไปกันต่อนะคะทุกคน ทางตรงนี้นะคะ ต้องขับรถเข้ามานะคะ
ก็มันลึกนิดนึงนะทุกคน
ก็จะมีป้ายบอกนะคะทุกคน
ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ
ตรงนี้น่าจะเป็นที่ประชุมเพลิงตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ พิชิตมารอะไรนี่นะคะ ประมาณนี้ ซึ่งก็ตั้งอยู่ตรงกลาง ของป่าเลยนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีคนนะคะ ตอนที่กิ๊กมานะคะ ก็ เพราะว่าการเดินทางจะลำบากนิดนึงนะทุกคน ถ้าใคร ไม่ชอบเดินนะคะ เพราะว่าต้อง ขึ้นเขาอย่างเดียวนะคะ แต่สำหรับสายลุยนะคะ สายชิลชอบปีนเขานะคะ ทุกคนก็ สามารถมาวัดที่นี่กันได้นะคะ เดี๋ยวตามไกด์บอยนะคะ ไปกันต่อที่ผานางดำไปพิชิตผานางดำกันนะคะทุกคน
เป็นไม้ไผ่หมดเลยเนาะ
ทุกคนดู
ลึกลับมาก เราจะไปผานางดำกันต่อนะ
ทางขึ้นนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะมีแต่ต้นไผ่เลยนะ เนี่ย โอ้โห น่ากลัวมากนะคะ อยากบอกว่าอย่ามาคนเดียวนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นเขากันไปเรื่อยๆนะคะ
ลุยป่าไปนะคะ
สามารถขับรถขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าทางจะชันนิดนึงนะทุกคน
ปลายทางเราอีกยาวไกล
เนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยววันนี้นะคะ กิ๊กกับ
กันค่ะ
พี่บอยนะคะ ก็จะเดินกันแบบชิลๆนะคะ
สู้ทุกคน
แล้วก็ออกกำลังกาย
มาถึงแล้ว
แล้วก็จะได้สำรวจป่าด้วยนะทุกคน
นี่นะคะทางข้างหลังเราหมายปลายทางนะ ไปกันค่ะ
ใกล้ถึงแล้วนะผานางดำทุกคน
เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันเลยนะทุกคน
ซึ่งบริเวณรอบๆข้างนะคะคือ
นี่อะไรอ่ะทุกคนใหญ่มาก
มีทุกอย่างนะคะต้นไม้
ทางนะ จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ
ทั้งกินได้แล้วก็กินไม่ได้ เป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะทุกคน มีห้องน้ำบริการด้วยนะคะ
ร้าน
และก็น่าจะมี
ขายน้ำนะ ตาม
ขายน้ำนะคะด้านบนนี้
บอยไปเลยนะ ทุกคนบรรยากาศ
ถึงแล้วทุกคน คุ้มค่ามากกับบรรยากาศที่เรารอคอย คุ้มค่ากับการเหนื่อยมากนะทุกคน กว่าเราจะมาถึงที่นี่ได้ ผานางดำนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ